มาค่ะ lifestyle by somsa วันนี้นะคะ somsa จะมา อธิบายและเรื่องอ่า ใส่ซับนะคะ ใส่ซับเสื้อนะคะ ใส่ซับเสื้อ somsa จะมายกตัวอย่างตัวหนึ่งนะคะ เราจะ somsa ก็เหมือนตัดอีกตัวหนึ่งเข้าไปข้างในอะค่ะ เรื่องซับนะคะ เดี๋ยว somsa จะยกตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะคะ ปึ๊บ อันนี้คือผ้าหนึ่งเราต้องเรียกสีถ้าไม่ได้ก็ใกล้เคียงที่สุดนะคะ เรื่องสีผ้านะคะ ซับด้านในนะคะ แนะแนววิธีใส่ซับ เนี่ยค่ะ ตัดอีกตัวหนึ่งอะค่ะ เหมือนตัดอีกตัวหนึ่งเพื่อ เข้าไปในแทรกอีกตัวหนึ่งอะค่ะ นึกภาพออกไหมคะ ให้เท่าตัว แกะออกแล้วก็ไปวัดเลยนะคะ ว่าเสื้อตัวนี้กว้างยาวอะไรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือถ้าไม่งั้นก็เหมือนตัดเสื้อตัวหนึ่งเข้าไป เข้าไปข้างในอะค่ะ ถ้าใส่ซับนะคะ สังเกต แล้วทีนี้ความยาวความยาวอันนี้มันมีทบขึ้นมา ถ้าสมมุติว่า เราอยาก ถ้าเป็นตะเข็บอย่างนี้เอาเข้าไปข้างในนะคะ แกะออกให้ซับร่วงไปข้างในนะคะ ให้ติดกับข้างในนะคะ อันนี้คือขั้นตอนวิธีใส่ซับ แกะทุกอย่างนะคะ แกะแม้กระทั่งคอค่ะ เพื่อเอาผ้ายัดเข้าไปอะค่ะ วัดดีๆ นี่นะคะ ก็คือ ผ้ามันบางอะค่ะ อันนี้คือขั้นตอนของ somsa ใส่ให้ลูกค้านะคะ ผ้าสไตล์นี้นะคะ แกะทุกจุดนะคะ แกะแล้วก็ตัดเสื้อเข้าไปประกอบใหม่นะคะ อันนี้อันนี้เสื้อสไตล์นี้นะคะ ตัดให้สั้นกว่ากระโปรงกระโปรง ตัดให้สั้น ให้สั้นกว่า กว่าสมมุติว่าเป็นทรง เอ ใช่ไหมคะ เราก็จะยาวสี่นิ้วสามนิ้ว อย่าเอาลงมาเท่ากับ ลงมาเท่ากับอ่าอะไรนะ อย่าเอาลงมาเท่าถึงปลายปลายกระโปรงนะคะ มันจะยาวและเทอะทะหนาไปนะคะ ให้เอาประมาณหัวเข่าลูกค้าหรือลงมาก็ไม่เยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นแนวกระโปรงนะคะ ถ้าสั้นก็ขยับขึ้นไปห่างกันประมาณ สามถึงสี่ นิ้วอะค่ะ จะสวยนะคะ วิธีคิด การใส่อ่าซับนะคะ วิธีการอย่างสมมุติเป็นกางเกงก็เหมือนตัดขาสั้นนะคะ ขายาวก็ปล่อย ที่จะใส่หมดของของอ่า ของอ่ากระโปรงก็คือเป็นผ้าลูกไม้บางๆ งั้นเราก็ตัดอีกตัวหนึ่ง ลงมาเลยนะคะ ลงมายาวอาจจะสั้นกว่าลูกไม้ข้างนอกประมาณสักสองหรือสามนิ้วอะค่ะ สรุปแล้วก็คือให้อ่าซับนั้นลงมาห่างกันประมาณสองหรือสามนิ้วอะค่ะ ไม่ทราบว่ากระโปรงยาวหรือกระโปรงสั้นนะคะ แต่เรื่องลำดับไปว่า อ่าห่างจากลูกไม้ไม่เยอะนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นกระโปรงกระโปรงลูกไม้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นผ้าทึบแต่บางอะไรเงี้ยเราก็ อ่าสมมุติว่ากระโปรงลูกค้าอยู่ที่หัวเข่า แล้วก็ ใส่ข้างในเหมือนเป็นกางเกงขาสั้นเท่านั้นก็ได้ค่ะ นะคะ ความยาวระหว่างให้เปรียบเทียบ แต่ถ้าเป็นลูกไม้กระโปรงลูกไม้อะลงมาเยอะนะคะ คือห่างกันก็ประมาณสักสองหรือสามนิ้วอะประมาณนี้จะสวยค่ะ แล้วเป็นกางเกง ถ้าเป็นกางเกงถ้ามันบางเราก็ตัด เป็นกางเกงขาสั้นให้ลูกค้านะคะ ข้างในนะคะ เป็นกางเกง เป็นขาสั้นจะสั้นยาวหน่อยหรือสั้นเล็กหน่อยก็ต้องคุยกับเจ้าของผ้านะคะ ถ้าสมมุติว่าเราได้รับงานนะคะ ให้ ให้ลูกค้าเขามีส่วนร่วมว่าเขาจะเอาซับนั่นอะอยู่ประมาณไหนอะไรเงี้ย ถ้าเป็นกางเกงนะคะ อ่า ก็เหมือนตัดกางเกงขาสั้นเข้าไปอีกตัวหนึ่ง แต่เพียงนั้นทีนี้ต้องคุยกับลูกค้านะคะว่า อ่า อ่า อะไรนะเขาเรียกอะ เอาสั้นเอายาวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ อันนี้คือ อันนี้ อันนี้จะเป็น ซับอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ทั้งท่านจะให้ดูนะคะ ว่าสไตล์การใส่ยังไงนะคะ ก็เปิดอันนี้ค่ะ คือตัดแล้วก็ให้ดูระยะอันนี้เข้าไปเก็บด้วยนะคะ เนี่ย ก็จะสั้นกว่าแบบหน่อยนึงอะค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สั้นกว่าแบบหน่อยนึงนะคะ จะไม่เท่ากันเลยนะคะ แล้วก็พวกคอพวกอะไรแกะออกแล้วก็ใส่คืนก็เหมือนตัดเสื้ออีกตัวหนึ่งเข้าไปข้างในอะค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเทคนิคนะคะ และผ้าซับถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะ อย่า เนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้คือตัดซับใส่เสื้อบางไปนะคะ ลักษณะ นะคะ ออกสวยนะคะ นี่แหละค่ะวิธีคิดเรื่อง อ่า ทำ อ่าซับใส่อันนี้ให้ลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมมุติว่า อ่าลูกค้ามาเปลี่ยนสายเดรสพวกกระโปรงคิคุอโนเนะพวกอ่าเจ้าหญิงให้เด็กๆค่ะ ให้เราเย็บเป็นเป็นแหลมๆช่วงปลายนี้นะคะ เวลาผูกโบของเขานะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ มันจะไม่ตรง เวลาเราไอ เรากลับออกมานะคะ เวลาเรากลับออกมา เวลาเรากลับออกมามันจะเป็นรูปอ่าสวยอะค่ะครึ่งครึ่งครึ่งวงกลม เวลานั้นเราก็ไปติดใส่กระโปรงเดรสให้เด็กหรือสาวน้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะชุดนี้พวกที่มีโบมีอะไรอะพวกนักเรียนพวกอ่าสาวๆจะใส่มันก็จะเก๋ดีนะคะ แต่ทีนี้ความหมายก็คือให้เราตัดช่วงปลายนี้นะคะ ให้แหลมเป็นอย่างนี้นะคะ เวลากลับออกมามันก็จะเป็นแหลมเวลาเรามัดโบมันจะไม่ไม่ทู่อะ อันนี้คืออันนี้ช่วงนี้ที่จะไปติดกับผ้านะคะ แต่กลับออกมานะคะ อันนี้คือทำให้ดู เวลาเราเย็บอะกลับออกมาเป็นไส้ไก่อะค่ะ ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ กลับออกมาแล้วก็ไปติด อาจจะเป็นอ่าสายห้อยซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ไปผูกโบตรงนี้ค่ะ นึกภาพออกไหมยาวสั้นก็ต้องถามลูกค้าอีกทีนึง แต่วิธีการเย็บก่อนที่จะไป อ่าอะไรนะไปม้วนนะคะ